ระบบน้ำมีความสำคัญกับสวนทุเรียนมากแค่ไหน อีกหน่อยอ่ะการให้น้ำจะเปลี่ยนไปทั้งหมดเลย เนื่องจากสภาวะโลกร้อนใช่ไหมครับ สภาวะโลกร้อนเปลี่ยนวงจรอะไรหลาย ๆ อย่างเลยในการทำสวน หัวสปริงเกอร์แต่ละหัว จะมีอัตราการจ่ายน้ำที่แตกต่างกัน ส่วนตัวผมอ่ะเมื่อก่อนตอนที่เริ่มทำสวนแรกๆนะ ก็จะใช้ใบพัดใหญ่เพราะคิดว่าตีน้ำเร็ว ลดเวลาทั้งหมดนะครับ มันเป็นความเข้าใจผิดเลย ก็คือในชั้นดินของเราเนี่ยจะมีปริมาณการซึมน้ำในแต่ละพื้นที่เนี่ยแตกต่างกัน เช่นในสวนผมเนี่ย อัตราการซึมน้ำจากหน้าดินลงไปที่ 15 เซนน่ะ จะอยู่ที่ประมาณชั่วโมง 20 นาที หรือชั่วโมง 30 นาที โดยประมาณนะครับ นั่นแหละ ดินของเราก็จะซึมได้ประมาณนี้ ถ้าเกิดเราไปใส่หัว 600 ลิตร หัวน้ำใหญ่ หัวน้ำเยอะอย่างเงี้ยครับ อัตราการซึมก็อยู่ที่ 1 ชั่วโมงครึ่งครับ นั่นแหละจึงเป็นที่มาของคำว่า น้ำไหลทิ้ง เราตีเยอะก็จริง แต่อัตราการซึมอ่ะซึมได้ เท่าที่ดินเราอ่ะสามารถทำได้ คือมันต้องใช้ระยะเวลาในการซึมลงไปในชั้นดิน ซึ่งเราไปลาดแบบนั้นนะครับ ลาดเหมือนฉีดน้ำรถอย่างเงี้ย อัตราการซึมลงดินก็จะค่อยๆซึม ในระดับที่เขาทำได้ ผมก็เลยเปลี่ยนมาเล่นมินิสปริงเกอร์ตอบโจทย์หลายอย่างเลยนะ มินิสปริงเกอร์เนี่ยจะจ่ายน้ำในอัตราน้อยๆ เราก็สามารถไปเพิ่มหัวน้ำได้ ใช่ไหมเหมือนเราใช้หัว 600 หัว 600 หัว 600 ลิตรต่อชั่วโมง เราจ่ายได้แค่ 100 หัว สุดกำลังปั๊มเลย 100 หัว ถูกต้องไหมครับ 100 หัว แต่พอเรามาเปลี่ยนเป็นมินิที่มันจ่ายน้ำได้แค่ 100 ลิตรต่อชั่วโมงเนี่ย เราก็จะเพิ่มได้เป็น 600 หัว เราก็ต้องจ่ายน้ำ ในเวลาที่นานขึ้น การจ่ายน้ำนานมีข้อดีอย่างไร มันสามารถตีความชื้นในแปลงให้มันขึ้นได้ ความชื้นในแปลงให้ขึ้นได้ หัวใหญ่ๆเนี่ยไม่สามารถทำได้เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราต้องคุมน้ำถูกไหม ไม่ให้ปริมาณน้ำเกินเราเข้าใจอย่างนั้นนะ ไม่ให้น้ำเกิน เนี่ยเราก็จ่ายน้ำไป หัว 600 ลิตรก็ตี 10 นาที 30 นาทีคือเต็มที่แล้ว 30 นาทีก็คือ 300 ลิตร สมมติต้นหนึ่งมี 2 หัวใช่ไหมครับ 3 3 2 6 ก็ 600 ก็คือครึ่งชั่วโมงใช่ไหมเราคิดกันแบบนี้แต่หัวมินิเนี่ยเราตีไปเลยครับ ต้นหนึ่งอ่ะ3หัวใช่ปะต้นหนึ่ง3หัว ชั่วโมงหนึ่งก็ 300 อัตราการซึมมันก็จะพอดีเลย น้ำจะไม่ไหลทิ้งครับ และเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีใหม่ๆอ่ะอย่างเช่นหัวชดเชยแรงดันที่ผมใช้อยู่นะ นั่นแหละครับ มันก็มีเทคโนโลยีชดเชยแรงดัน ทำให้น้ำเสมอกันเท่ากันในทั้งแปลงเนี่ยครับ มันก็เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะ สภาวะโลกปัจจุบันเนี่ยครับ อยากให้ทุกท่านลองพิจารณาดูนะครับ เกี่ยวกับหัวน้ำอ่ะ อย่าไปคิดว่าลดเยอะแล้วมันจะลดเยอะแล้วมันจะลงดินเท่านั้น มันไม่ใช่ครับ อัตราการซึมใน อัตราการซึมของดินน่ะ ในแต่ละแปลงมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เราต้องหาเทคโนโลยีที่มันตอบโจทย์สภาวะโลกร้อนเนี่ยครับ อีกหน่อยคุณต้องปรับตัวแน่นอน ไม่อยากใช้ยังไงก็ต้องใช้ครับ แล้วมันทำดอกได้ทั้งแปลงนะทำดอกได้พร้อมกันทั้งแปลงทำยอดได้พร้อมกันทั้งแปลงนะครับ ดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะคอยทำคลิปอธิบายไว้ให้ว่าข้อดีมันมีอะไรบ้างนะครับ